สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Gypsy By Jairerng นะคะ กลับมาพบกับแม่หมอใจเริงอีกเช่นเคยนะกับช่องของการทำนายดวงชะตาโดยทั่วไปด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีเมถุน หรือว่าราศีมิถุนนั่นเองนะคะ ก็ราศีมิถุนก็จะได้แก่ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนไปถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ การนับราศีของแม่หมอเนี่ยจะอ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนาะหรือเป็นการนับจากการเรียงตัวของดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ ใครที่สะดวกจะนับตามราศีตามที่แม่หมอแจ้งก็ได้เนาะหรือใครที่อยากจะเข้ามาดูโดยอ้างอิงจากลัคนาก็ได้นะคะลัคนาก็คือต้องทราบเวลาเกิดเนาะใครที่มีลัคนาอยู่ใน ลัคนามิถุนนะคะก็สามารถเข้ามาฟังได้ถ้ารู้สึกว่าตรงเนาะหรือใครจะยึดตามหลัก การนับจักรราศีแบบสากลก็ได้นะคะไม่ว่ากัน แต่โดยหลักแล้วก็คือแม่หมอยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนาะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีเมถุนนะคะประจำเดือนกรกฎาคมประจำเดือนกันยายน 2565 นะขออภัยนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ เราจะมาอัปเดตกันทั้ง 3 สถานะเลยคนโสดคนที่เป็นคนคุยแล้วก็คนที่เป็นแฟนกันนะคะ ช่วงนี้คลิปในเรื่องของความรักเนาะบางทีแม่หมออาจจะไปเร็วสักนิดหนึ่งนะคะ แต่รู้สึกว่าเดือนนี้ลงคลิปช้านิดนึงเนาะเพราะว่า ติดธุระส่วนตัวนะคะแต่ก็จะพยายามลงให้ครบทั้ง 12 ราศีเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าว่าชาวราศีเมถุนนะคะประจำเดือนกันยายนนี้ความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างแม่หมอขอดูตัวตนของชาวราศีเมถุนหน่อยค่ะ ขอดูตัวตนนะคะของชาวราศีเมถุนหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะไพ่ใบแรกค่ะชาวราศีเมถุน ขอไพ่ใบแรกค่ะ Nine of Pentacles นะคะ ตรงกลางอยู่ตรงไหนอ๋อ Nine of Pentacles นะคะ ใบแรก Seven of Swords ค่ะ The Empress ค่ะ King of Pentacles นะคะ Six of Wands นะคะ Six of Pentacles ค่ะ สามไม้เท้าค่ะ Three of Wands The Fool ค่ะ Two of Cups ค่ะ Page of Swords ค่ะ Two of Swords นะคะ และไพ่ใบสุดท้าย The Strength ค่ะ คนโสดนะคะ พลังงานของคนโสดมีความ คุณ ไม่ค่อยได้แยแส อ่ะใช้คำว่าไม่แยแสเลยดีกว่า ไม่ค่อยสนใจกับการที่จะหาใครสักคนที่จะมาเป็น คู่ชีวิตอะ พลังงานของคุณมีความเที่ยวเที่ยวสนุกสนุก มีความอยู่คนเดียวแล้วคุณก็คือรู้สึกว่าคุณก็โอเค เหมือนช่วงเนี้ยค่อนข้างเปย์ตัวเองอยากได้อะไรก็ได้อะไรแบบเนี้ยเนาะ ไม่ค่อยที่จะ worry ในเรื่องของความรัก แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีนะ มีคนเข้ามาขายขนมจีบให้คุณ โอกาสที่ ตัวคุณเองจะไปผูกสัมพันธ์กับใครนั้นมันก็มี แต่ถามว่าคุณอยู่ในขั้นจริงจังไหม อันนี้ค่อนข้างยากนะ เพราะว่าบางคนเป็นคนที่ค่อนข้างระวังตัว คือ คุณอะมันมีไพ่ Two of Cups ขึ้นมานะคะ การที่จะมี ความสมัครรักใคร่กับใครสักคนเนี่ย ถามว่า เราคุยได้เราคุยได้นะ แต่ว่า ถ้าจะให้แบบคุณแบ่งส่วนในชีวิตของคุณไปให้เขา หรือจะเอาชีวิตโสดของคุณเนี่ยไปขึ้นอยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วทำให้คุณหมดอิสรภาพไปตรงเนี้ยค่อนข้างยากอยู่นะ เพราะว่ามันมีไพ่ The Fool ขึ้นมาด้วย คุณเองเป็นคนที่ถ้าเจอคนที่ไลฟ์สไตล์หรือว่าอะไรที่ไม่ตรงกับคุณเนี่ย คุณจะเฉย นะคะ เพราะว่าไพ่ของคุณขึ้นมาเป็น Nine of Pentacles คือเหมือนกับ เรามีวุฒิภาวะหรือมีความที่แบบว่าอยู่คนเดียวอยู่ด้วยตัวเองแล้ว คุณสามารถดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีอะนะ ด้วยความที่เป็น The Empress ขึ้นมาด้วย อาจจะเป็น มี Six of Pentacles ขึ้นมาบางคนสนิทกับคุณแม่ หรือสนิทกับพี่สาว หรือใครที่เป็นญาติหรือเป็นอะไรกับเราอะค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทก็ได้ หรือเป็นกัลยาณมิตรหรืออะไรแบบเนี้ย เหมือนกับเราอยู่กับเขาเราปรึกษาเขาแบบเนี้ยเราก็โอเคแล้ว ถามว่าในเรื่องของความรักคุณไม่ค่อยเปิด ตัวเองสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันมี Seven of Swords ขึ้นมาด้วยเนาะ ใครสักคนที่จะเข้ามารู้จักคุณเนี่ย เขาจะมองคุณว่า เป็นอะไรที่ดู แพงอะ ดูแพงหรือว่าดูน่าเข้าหา ดูถ้าเขามองมาจากภายนอก ถ้าเขาไม่สามารถที่จะมา support คุณได้ ไม่ว่าจะเรื่องการเงินหรือเรื่องความรู้สึกอะไรแบบเนี้ย หลายๆคนเขาจะไม่กล้าเข้าหานะ นะคะ ซึ่งตัวคุณเองก็ค่อนข้างระวังด้วยในการที่จะให้ใครเข้าหาคุณแบบเนี้ยนะคะ แต่ถามว่าถ้าใครที่เข้ามาคุยกับคุณได้แล้วอ่ะ คุณเองก็ ใช่ มีการให้ตอบแทนกลับไปเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ว่าเขามาคุยกับเราแล้วคุณจะหยิ่งหรือว่าคุณจะไม่ตอบแชทอะไรเลย มันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะ ก็ตอบนะคะ แต่ให้เขารู้จักคุณแค่ครึ่งหนึ่งอะ มันยังขึ้นเป็น Two of Swords นะ ในการที่คุณจะมองหาใครสักคนหนึ่งอะนะคะ ไม่ได้เปิดเผยตัวตนตัวเองสักเท่าไหร่อะเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาคุยกับคุณเนี่ย คือต้องใช้ความอดทนอย่างมากเลยอะนะคะ แล้วก็มองเห็นพลังงานของการที่ยังมองหาไปข้างหน้า ถ้าต้องการที่จะเป็นตัวเป็นตนน่ะ คือแม่หมอมองดูว่าคุณยังใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆดีกว่า ยังไปเรื่อยๆนะ คุณยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักอย่างเต็มที่นะคะ แต่เอาแค่มาพอเป็นหล่อเลี้ยงหัวใจคุณน่ะ ให้มีเพื่อนคุย ให้มีที่ปรึกษาไปอะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณไม่ได้ให้เขาเข้ามา มีส่วนร่วมอะไรในชีวิตของคุณมากมายเนาะ คนโสดนะคะ คือยังปิดบังความเป็นตัวตนของตัวเองอยู่อะ ไม่ได้เปิดเผยออกไปทั้งหมดนะ และคุณจะพิสูจน์ว่าคนที่จะคุยกับคุณเนี่ย เขาต้องมีความอดทนขั้นสูงเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็น The Strength ไง ดูเป็นผู้หญิงแกร่ง ดูเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้อะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้าหาคุณเนี่ยจะค่อนข้างยากนะ นะคะ ก็ทีนี้ขอไปดูคนที่เป็นคนคุยเลยแล้วกันเนาะ คนที่เป็นคนคุย แม่หมอมองดูว่า ยังมีความ คุณอะเป็น Seven of Swords ในใจของคุณอะเป็น Seven of Swords คือ ไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดอะ คุณไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดของคุณน่ะ ถามว่าคุณจะให้สถานะเขาไหม มันค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะว่าขึ้นเป็น Nine of Pentacles ความที่ มี The Fool ขึ้นมาด้วย เป็นคนที่เจ้าสำราญ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าสำราญ รักอิสระค่อนข้างสูง แต่ถามว่ามันจะมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่กับคุณไหมมีนะ เป็น King of Pentacles นะคะ เป็นผู้ชายธาตุดิน เป็นคนธาตุดินได้ มีความเป็น The Empress ถ้าในทางกลับกันเนาะ ถ้าตัวคุณเป็นผู้หญิงอะ คุณจะมีความแมน คุณจะมีความเป็นผู้ชาย แต่คนผู้ชายที่เข้าหาคุณอะ ที่คุยกับคุณอะ จะมีความอ่อนหวาน จะมีความเหมือนแบบ เป็น เป็นผู้หญิงอะไม่เชิงว่าเป็นผู้หญิงแต่อารมณ์เขาจะเหมือนผู้หญิงอะ จะขี้งอนจะขี้น้อยใจหรือเป็นอะไรอันเนี้ยคือมันจะกลับกันแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าตัวของคุณเองเป็นผู้ชายอะ ผู้หญิงคนนั้นเขาจะมีความเงียบมีความนิ่งมีความเป็นแม่ศรีเรือนอะไรแบบเนี้ย แต่ใดๆในตรงเนี้ยมีความเป็น The Strength อะใครคนใดคนหนึ่งที่ ถ้าเป็นตัวของเราอะถ้าตัวคุณเป็นผู้หญิงอะนะคะคุณจะมีความอยู่เหนือกว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ ใครก็ คือไม่ให้เอาคุณลงได้อะ ยังไงก็มีความเหนือกว่าแต่ถ้าตัวคุณเป็นผู้ชายอะนะคะคุณจะไปเจอผู้หญิงที่ เขา ค่อนข้างให้เกียรติเราอะ ไม่ได้เรียกว่ามาข่มเราหรอกนะมันไม่เชิงแบบนั้นแต่ว่าเขาค่อนข้างให้เกียรติเราเขาเป็นคนที่ความอดทนค่อนข้างสูงถ้าตัวคุณจะเป็นผู้ชายคุณจะไปเจอผู้หญิงแบบนี้ นะคะทีนี้ความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะเหมือนกับต่างคนต่างปล่อยกันให้เป็นอิสระไม่ได้เปิดเผยไม่ได้ขึ้นตรงต่อกันน่ะนะคะมันขึ้นเป็น Seven of Swords อยู่คุณไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดเผยให้ใครรู้ทั้งนั้นแหละ แต่ในความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะค่อนข้างเป็นไปอย่างช้าๆนะค่อนข้างเป็นไปอย่างช้าๆแต่มีมาสม่ำเสมอนะคะ มี Two of Cups ขึ้นมาแล้วมี The Empress ขึ้นมาคือให้ความสำคัญในการพูดคุยกันในระดับหนึ่งแต่ ให้อิสรภาพต่อกันด้วยอะนะคะ เนาะคือเหมือนกับแบบยังเป็น Two of Swords อยู่นะคะมีความไม่มั่นใจในตัวของกันและกันอยู่นะอันที่จริงอ่ะเป็นความที่ต้องใช้ความอดทนอย่างมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้อ่ะนะคะแต่มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็น ไปต่อได้นะแต่จะเป็นไปอย่างช้าๆ และ เหมือนกับแบบต่างคนน่ะยังเป็นลันลาอยู่นะคะยังชอบความอิสระยังชอบที่จะโบยบินไปได้เรื่อยๆอ่ะไม่ต้องการให้มาบังคับชีวิตของกันและกันน่ะ ถ้าพวกคุณคบกันแบบนั้นน่ะพวกคุณจะไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ ยังไม่มีการเปิดเผย ยังไม่มีการที่จะแบบผูกมัดอะไรกันทั้งนั้นน่ะ แต่ยังเป็นไปได้เรื่อยๆนะคะความสัมพันธ์เนาะ นะคะ ถ้าเกิดในความสัมพันธ์เนี้ยมีใครสักคนใดคนหนึ่งที่ต้องการที่จะชัดเจนขึ้นมาปุ๊บแบบเนี้ย มันจะเกิดการขัดกันอะ เพราะว่ามันเป็น Two of Swords นะคะเป็น Two of Swords แล้วก็เป็นPage of Swords ด้วยเนาะมันเป็นไพ่ดาบขึ้นมานะคะ แต่ว่ามันเป็นดาบที่ค่อนข้าง ขัดแย้งอะเป็น Seven of Swords ด้วยมันเป็นดาบมันเป็นความคิดที่ค่อนข้างขัดแย้งกันอยู่ ถึงอยากจะเปิดแค่ไหนก็เปิดไม่ได้เนาะเพราะว่าอีกคนนึงยังห่วงความอิสระของตัวเองอยู่นะคะ ทีนี้ถ้าว่า เป็น คนที่เป็นคู่ชีวิตกันแล้วแม่หมอบอกเลยว่า ช่วงเนี้ยพวกคุณ เหมือนใส่ใจกันน้อยลง หรือมีแฟนก็เหมือนไม่มีมันจะเป็นฟีลแบบนี้ถ้าตัวคุณเป็นผู้หญิงอะ คุณจะถูกเลี้ยงด้วยเงินอะ ถูกเลี้ยงด้วยความที่แบบว่าปล่อยให้คุณสบายให้คุณเป็นนกน้อยในกรงทอง นะคะ แต่ให้ไม่ได้ให้คุณอยู่แบบลำบากนะคุณอยู่แบบสบายเลยคุณอยู่แบบหรูหราคุณอยู่แบบ อิ่มหมี่พีมัน เนาะดีไม่ดีน้ำหนักขึ้นนะคะอยากกินได้กินอยากซื้ออะไรได้ซื้อ แต่ว่า ให้ความสุขทางใจหรือว่า มาเหลียวมองคุณในตอนนี้หรือมาสนใจคุณให้เต็มที่เลยในตอนนี้ยาก เพราะว่าคู่กรณีของคุณน่ะถ้าตัวคุณเป็นผู้หญิงอะคู่กรณีของคุณเขาเป็นคนที่ ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรักแบบให้หวานให้โรแมนติกเลยแบบเนี้ยยากนะคะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างเก็บทรงอะ นะทีนี้ถ้าจะมาให้หวานให้แสดงออกถึงแบบว่า มาโรแมนติกหรือว่ามาทำเป็นกลุ่มกลิ่มอะไรแบบนี้ค่อนข้างยากอะนะคะ แต่ถามว่าคุณซีเรียสขนาดนั้นไหมคุณก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่า คุณเองก็ชอบ คุณไม่ชอบให้ใครมาเร้าหรือว่าไม่ชอบให้ มาอะไรกับคุณมากมายอะ แค่ หมูไปไก่มาก็พอคุณอยากซื้อของแค่โอนเงินมาก็พอให้บัญชีให้เลขบัญชีไปแล้วคุณโอนเข้ามาเห็นเป็นตัวเลขเห็นเป็นเงินในบัญชีแบบเนี้ยคุณก็พอใจคุณมีความสุขแล้วแค่นั้นเลยไม่ต้องมาอะไรมากแบบนี้เนาะ สำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะคะแต่ว่าถ้าตัวคุณเป็นผู้ชายคุณเองก็ ช่วงนี้เหมือนกับคุณกับแฟนต่างก็ปล่อยให้อยู่ ในมุมของการที่แบบว่าต่างคนต่าง หาความสำราญในความรู้สึกของตัวเองอะในใจของตัวเองอะถ้าคุณผู้ชายคุณชอบที่จะ ไปเที่ยวไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนหรืออะไรแบบนี้คุณก็ไป คุณผู้หญิงคุณอยากไปซื้อของไปช้อปปิ้งไปเพลิดเพลินอะไรกับตัวเองแบบนี้คุณก็ไป แต่ไม่ได้ทิ้งความรู้สึกของกัน นะคะ มันเป็นช่วงที่แบบว่าให้อิสระต่อกันนิดนึงอะไรแบบเนี้ยแต่ไม่ได้มีการแบบไปต่างคนต่างไปพบคนใหม่อะไรแบบนั้นไม่นะคะไม่ใช่แบบนั้นเนาะ แต่ให้ความสนใจกันน้อยลงแต่พวกคุณไม่ได้ซีเรียสคุณสองคนไม่ได้ซีเรียสเนาะ ทีนี้ถ้าจะถามถึงเรื่องของการมีลูก แม่หมอมองดูว่า มีเวลาใส่ใจกันน้อยลงจริงๆถ้าพร้อมที่จะเปิดอู่อะเปิดได้นะเพราะว่าด้วยความที่มี The Empress ขึ้นมานะคะพร้อมที่จะเป็นคุณแม่ ร่างกายของคุณผู้หญิงเองก็พร้อม ต่างฝ่ายต่างก็พร้อมกันทั้งสองคน แต่แม่หมอมองดูว่ามันไม่พร้อมในความรู้สึกมากกว่ายังไม่ค่อยอยากที่จะ เอาภาระผูกพันเข้ามาทำให้รู้สึกแบบ ขาดอิสระเพราะว่าไพ่ของความเป็นอิสระในช่วงนี้ขึ้นเยอะยังอยากเที่ยวยังอยากชม ท่องเที่ยวโลกภายนอกโลกกว้างอะไรแบบเนี้ย ก็เลยยังไม่ได้อยากมีน้องเข้ามาให้แบบต้องอยู่กับบ้านอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนอะไรแบบเนี้ยนะคะ พวกคุณทั้งสองคนก็อาจจะยังไม่มี plan ของการที่จะมีลูกเนาะ นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นสามีภรรยานั่นแหละเนาะก็ช่วงนี้ให้อิสรภาพต่อกัน นะคะให้อิสรภาพต่อกัน ก็ค่อนข้างเยอะเลย อาจจะเป็นในช่วงสักระยะหนึ่งแล้วกันเนาะนะคะถึงจะหันมาสนใจ ให้ความสำคัญกัน นะคะ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ worry อย่างที่แม่หมอบอกเนาะ ทีนี้ขอดูไพ่สรุปหน่อยค่ะไพ่สรุปต้องการบอกอะไรคะ ไพ่สรุปต้องการที่จะบอกอะไรคะตอนนี้ ยังไงก็ให้ระวังในเรื่องของน้ำหนักตัวด้วยนะคะชาวราศีเมถุนเนาะช่วงนี้เหมือนจะกินอะไรอร่อยสักนิดนึงอะ ไพ่สรุปนะคะ Five of Wands Five of Wands ขึ้นมาหนึ่ง Ace of Cups นะคะ Judgment นะคะ และ Knight of Pentacles นะ คือได้ King of Pentacles แล้วก็ Knight of Pentacles นะ คือสำหรับคนโสดแล้วโอกาสในเรื่องของความรักอ่ะยังมีเข้าหาคุณอีกนะ ยังมีเข้ามาหาคุณเรื่อยๆอ่ะแต่คุณก็ไม่ได้ไขว่คว้าเอาความรักสักเท่าไหร่หรอก มันยังเป็น Five of Wands อยู่อ่ะคุณทำชีวิตตัวเองให้ดูวุ่นวายอ่ะ ทำชีวิตตัวเองให้ดูวุ่นวายอ่ะแต่มี Ace of Cups เข้ามา มีความย้อนแย้งในตัวเองอ่ะเนาะ Ace of Cups คือคุณน่ะ ถ้วยของคุณน่ะมันตั้งตระหง่านอยู่แล้วอ่ะคุณต้องการให้ใครสักคนเข้ามาเป็นเจ้าของ แต่คุณรอคอยคนที่จะมาเป็นเจ้าของที่มีความเหมาะสมมากที่สุดอะนะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสด คือคนเข้าหาคุณก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ถ้ามีใครที่เป็นคนคุยกับคุณในตอนนี้คุณเองก็ให้ความสำคัญกับเขาอยู่ในระดับหนึ่ง แต่คุณจะตัดสินให้เขาเป็นคนคนนั้นเลยไหมก็ยังยากมีความย้อนแย้งในใจของตัวเองสำหรับคนโสดนะ ยังมีคนเข้ามาอีกนะคะชัดเจนว่าเป็นธาตุดินเนาะชัดเจนว่าเป็นธาตุดินเพราะว่ามีไพ่เหรียญมีทั้ง Knight of Pentacles แล้วก็ King of Pentacles นะคะค่อนข้างชัดเจนดินก็ได้แก่ มังกรพฤษภหรือกัน หรือจะเป็นธาตุอื่นก็ได้แหละเป็นคนที่อยู่ในธาตุอื่นก็ได้แต่ว่าอาจจะมี ดาวเจ้าเรือนดวงใดสักดวงหนึ่งที่อยู่ในธาตุดินนะคะมีความนิ่ง เป็นคนที่พูดน้อยพูดน้อยต่อยหนักอะไรแบบเนี้ย โอกาสที่จะเจอคนแบบนี้เนาะ ทีนี้ถ้าคนที่เป็นคนคุยอะนะคะก็อยู่ในธาตุดินนั่นแหละเนาะค่อนข้างชัดเจน ทีนี้ถ้าอยากจะเปิดตัวกันอยากจะชัดเจนกันคุณอาจจะต้องรอไปสักระยะหนึ่งนะเพราะแม่หมอมองดูว่าพวกคุณยังมีความ แย้งกันน่ะยังมีความแย้งกันหรือสถานการณ์ใดๆหลายๆอย่างมันวุ่นวายอ่ะมันไม่เหมาะต่อการที่พวกคุณจะเปิดตัวนะคะมันก็เป็นไปได้เรื่อยๆอ่ะถ้าคุณจะคบกันไปแบบ ก็ไม่ได้ต้องชัดเจนอะไรมากมายอ่ะไม่ได้ต้อง ให้ใครรับรู้อะไรมากมายแต่พวกคุณก็โอเคกับการอยู่กันแบบนี้ เพราะว่าการกินการเที่ยวการลั้นลาอะไรของพวกคุณมันก็ยังสำคัญอยู่นะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเป็น Ace of Cups นี้มันจะมีความหันมาสนใจใส่ใจกันมากขึ้น มี judgment เข้ามาก็ การตัดสินใจที่จะ ถามว่าเป็นเชิงการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเลยไหม มันก็เป็นไปได้นะคุณแต่ว่าก็อยู่กันแบบเรื่อยๆอ่ะอยู่กันแบบลับๆอ่ะนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่เป็นคู่กันนะคะเป็นแฟนกันแต่งงานกันแล้วอะ ด้วยความมี Five of Wands ขึ้นมา แล้วก็ Ace of Cups ขึ้นมามี Judgment ขึ้นมา คือถ้วยเนี้ยมันก็ยังเป็นของพวกคุณอยู่ ถ้วยยังเป็นของพวกคุณอยู่ยังให้ความใส่ใจสนใจกันอยู่ นะคะแต่ว่าช่วงเนี้ยให้ความสนใจกับธุระของตัวเองมากมายไปสักนิดนึงทั้งคุณทั้งแฟนคุณเลยเนาะแต่ในระยะอันใกล้เนี้ยด้วยความที่ว่ามี judgment อะนะคะ เหมือน ถ้าใครที่ยังไม่ได้แต่งงานนะมีโอกาสที่จะประกาศข่าวดี มีโอกาสที่จะประกาศข่าวดีมีโอกาสที่จะแบบ ให้ญาติพี่น้องให้ใครๆได้รับรู้อะว่าพวกคุณอยู่กินกัน แล้วก็อยากจะแต่งงานอยากจะทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยอะไรแบบนี้อันนี้สำหรับคู่ที่เป็นแฟนกันแล้วและยังไม่ได้แต่งงานนะคะมีโอกาสเนาะ หรืออาจจะชวนกันไปจดทะเบียนสมรสก็ได้นะคะ ทีนี้ แล้วก็ในเรื่องของญาติพี่น้องเรื่องของบุคคลหลายๆคนที่จะเข้ามามีส่วนในชีวิตคู่ของพวกคุณมากขึ้นมันอาจจะดูวุ่นวายนะมัน เหมือนกับชีวิตคู่ของพวกคุณสองคนมันไม่ใช่เรื่องแค่ของพวกคุณสองคนนะคะ มีโอกาสที่คนมากมายหลายคนจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในตรงนี้อ่ะการใช้ชีวิตคู่ของพวกคุณอย่างที่แม่หมอบอก เพราะฉะนั้นเหตุผลของการที่พวกคุณปิดไว้อาจจะเป็นเพราะว่ามันดูวุ่นวายอ่ะถ้าเปิดเผยมาแล้วอ่ะ เนาะ บางครั้งอ่ะเราอยู่ในยุคนี้บางทีเราดูมองเหมือนเป็นหัวสมัยใหม่ไงคะแบบว่าอยู่กันแบบเรื่อยๆอยู่กันแบบลับๆเงียบๆแบบเนี้ยก็ดีละ เพราะถ้าประกาศออกไปแล้วอ่ะ คนนั้นอาจจะบอกแบบนี้คนนี้อาจจะบอกแบบนั้นมันก็เลยดูวุ่นวาย บางคนอ่ะไม่ชอบพิธีรีตองไง มันก็จะอาจจะเป็นมุมแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็ไปได้เรื่อยๆของพวกคุณนะเนาะไม่ได้ค่อยได้หวือหวาอะไรกันแต่ก็ ไม่ได้มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นเนาะ นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมถุนละกันเนาะชาวราศีเมถุนหรือว่ามิถุนนะคะ ความรักในเดือนกันยายนไม่ค่อยได้หวือหวาไม่ค่อยได้ เรียกว่าอะไรล่ะแล้วก็ไม่ได้อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อ่ะ เนาะ <laughs> ก็อาจจะอยู่ในมุมของการที่เสาะแสวงหาความสุขส่วนตัวกันไปละกันในช่วงนี้เนาะ อาจจะใครสักคนหนึ่งอะทำงานแล้ว เหมือนปิดกั้นตัวเองมานาน ไม่ค่อยได้พบเจอโลกภายนอกพอทีนี้ก็เลยพอเป็นช่วงที่ลันลาได้ก็เลยแบบต่างคนเปิดโอกาสให้กันทั้งคู่อะไรแบบนี้เนาะไม่ได้ซีเรียสกันขนาดนั้นนะคะ โอเคก็แม่หมอเป็นกำลังใจให้ทั้ง3สถานะเลยนะทั้งคนโสดทั้งคนที่มีคนคุยแล้วก็คนที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นแค่ช่วงหนึ่งของดวงอะเนาะ ก็ เป็นระยะสั้นๆนะคะประจำในช่วงของเดือนกันยายนนี้เดือนหน้ามันก็อาจจะเปลี่ยนนะเนาะดวงนะคะใดๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ การกระทำของเราทั้งนั้นเนาะจะมาให้ไพ่เพียงแค่10กว่าใบเนี่ยมาตัดสินทั้งหมดในชีวิตของคุณมันก็เป็นไปไม่ได้อันนี้แม่หมอก็บอกเลยเนาะ กัมมุนาวัตติโลโกนะคะไม่มีใครปฏิเสธกรรมได้เนาะทำดีก็ได้รับผลดีนั้นตอบกลับมาแต่ว่าถ้าทำไม่ดีมันก็จะได้รับผลนั้นตอบกลับมา เช่นเดียวกันนะคะ ในการทำนายดวงนี้มันอาจจะมีทั้งตรงแล้วก็ไม่ตรงเนาะยังไงก็ เป็นการทำนายดวงโดยทั่วไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยละกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเอาไว้เพื่อที่จะได้ ไม่พลาดคลิปต่อๆไปในเดือนถัดไปนะคะแม่หมอก็จะมาอัปเดตดวงความรักให้แบบนี้ทุกเดือนเลยบางเดือนก็อาจจะมาเร็วบางเดือนก็อาจจะมาช้าก็อย่าว่ากันเนาะบางทีแม่หมอก็มีธุระส่วนตัวที่ต้องจัดการนะคะแต่ก็จะพยายามมาให้สม่ำเสมอละกัน นะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะ จะขอจบการทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุนประจำเดือนกันยายน 2565 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ